คุณผู้ชมคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงผมบางแล้วก็ศีรษะล้านเนี่ยนะคะเป็นปัญหาที่อายเชื่อว่าหลากหลายท่านเนี่ยจะเคยพบเจอบางท่านเนี่ยสรรหาแชมพูมาใช้ก็แล้วนะคะพบแพทย์ก็แล้วทานยาหรือว่าหายามาหยอดหนังศีรษะก็แล้วนะคะก็ยังไม่พบทางออกที่แท้จริงสักทีวันนี้แหละค่ะอายนั่งอยู่กับผู้บริหารผลิตภัณฑ์แคทเธอรีนนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผมบางและหนังศีรษะมายาวนานมากกว่า 10 ปีแล้วล่ะค่ะ และท่านท่านนี้นะคะก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเส้นผมกันค่ะ คุณชนทิชามหัฒนารักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชนทิชา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ อย่างที่ไอได้เกริ่นให้ท่านผู้ชมได้ทราบมาแล้วว่าปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านเนี่ยเป็นปัญหาที่จริงๆแล้วใกล้ตัว คุณชนทิชามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องปัญหานี้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านเนี่ยเป็นปัญหาที่ถ้าไม่เกิดกับใครเนี่ยก็คงไม่ได้รู้สึกนะคะ
ค่ะ
จะว่าคับแค้นใจแค่ไหนนะคะคือมันทำให้เรา
อืม
เสียบุคลิกภาพแล้วก็ขาดความมั่นใจนะคะแต่ก็เป็นปัญหาที่เราสามารถควบคุมได้นะคะ
ค่ะ อื ม อ๋อ ถึงจะร้ายแรงแค่ไหนแต่เราสามารถควบคุมได้
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยผมเนี่ยจะมีการหลุดร่วงไปได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าปกติแล้วร่วงไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ ซึ่งถ้าปกติเราร่วงไม่เกินในระดับ
อืมค่ะ
50 เส้นเนี่ยเราถือว่าเราอยู่ในสภาพปกติ
ค่ะ อ๋อ 50 เส้นต่อวัน อันนี้คืออยู่ในสภาวะปกติ
ค่ะแต่ ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าเราร่วงจนกระทั่งถึงประมาณเป็น
ค่ะ
100 เส้น เกิน 100 เส้นต่อวันไปแล้วเนี่ย
อืม
ถือว่าเราเข้าสู่สภาวะที่เราต้องดูแลแล้วค่ะว่าไม่ปกติแล้ว
อ๋ออันนั้นอย่างนี้อยากจะให้คุณชนทิชาช่วยพูดถึงพัฒนาการของคนที่มีหนังศีรษะล้าน คือเริ่มจากผมเริ่มบางจนมาถึงหนังศีรษะล้านเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมจะเริ่มมีบางลงตั้งแต่เลยวัยรุ่นไปแล้วนะคะ
ค่ะ
โดยเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มมีการ ผมเนี่ยเริ่มเถิกเข้าไป ผมร่วงแล้วจะเถิกเข้าไปจากด้านข้าง
อืม อ๋อ ด้านข้างสองด้านนี้อ๋อค่ะ
สองด้านนะคะซึ่งท่านจะดูได้จากภาพที่อยู่บนหน้าจอนะคะ ว่าแต่สองข้างเนี่ยจากสองข้างตัวนี้จะเถิกเข้าไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะลามเข้าไปเรื่อยๆ ในขณะที่ตรงกลางของศีรษะเนี่ยผมก็จะเริ่ม
อื ม
บางเป็นวงนะคะ
ค่ะ
แล้วสองบริเวณนี้ก็จะค่อยๆไหลมารวมกันนะคะจนกระทั่งเราจะเห็นแต่ผมมีผมอยู่ตรงกลางศีรษะ
อ๋อ
ซึ่งสภาวะตรงนี้เราเรียกว่าสภาวะไข่ดาว
อ๋อ คือมีผมอยู่กระจุกเดียวตรงกลางเพราะว่าไอ้สองข้างที่เถิกไปกับตรงกลางเนี่ยมันมาบรรจบกันแล้ว
ตรงกลางเนี่ยค่ะ เถิกไป ใช่ค่ะหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
อื ม ค่ะ
อาการก็จะลามต่อไปก็คือผมที่อยู่ตรงกลางที่เป็นไข่ดาวนั้นก็จะค่อยๆหลุดร่วงไป
ค่ะ
จนกระทั่ง
อืม
ตรงกลางศีรษะเราก็จะไม่มีผม
อ๋อ
นะคะ ก็จะเหลือแต่แค่ด้านข้างและท้ายทอย
ค่ะ
สองข้างนี้นะคะ แล้วก็ท้ายทอยเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเข้าสู่สภาวะนั้นแล้วก็คือเราบอกได้ว่าเราเข้าสู่สภาวะศีรษะล้านเต็มรูปแบบ
อื ศีรษะล้านเต็มตัวและคือแบบหนักโคม่าแล้ว
<chuckles> ค่ะ
พูดถึงตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ชะล่าใจไม่ได้ บางคนเนี่ยไม่เคยเกิดคิดว่าคงจะไม่เกิดแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าสาเหตุเนี่ยที่จริงมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะอาอยากจะทราบแล้วล่ะค่ะว่าสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดปัญหาผมร่วง
ค่ะ ค่ะ
ศีรษะล้านเนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้างคะ
ค่ะสาเหตุหลักๆใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะอันที่หนึ่งเลยก็คือเกิดมาจากพันธุกรรม
อืม
นะคะ อันนี้ก็เราก็คงจะเลือกไม่ได้
ค่ะ
นะคะคือพันธุกรรมเนี่ยเป็นยังไงคะก็คือว่าบางคนเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศเนี่ยที่มากผิดปกติก็คือตัวฮอร์โมนเพศชายคือตัวเทสโทสเตอโรน
ค่ะ ค่ะ
นะเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ที่ชื่อว่า 5 อัลฟา reductase
อื
ซึ่งก็เป็นฮอร์โมนที่ร่างกายที่เป็นเอนไซม์ที่ร่างกายเราผลิตปกติอยู่แล้ว
ม ค่ะ
นะคะเจ้าสาร2ตัวนี้ทำปฏิกิริยากันเนี่ยจะได้สารที่เรียกว่า DHT
อืม
คือ dihydroxy testosterone ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้า DHT ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวที่ไปก่อการทำให้รากผมเราฝ่อนะคะแล้วก็ผมก็หลุดร่วงลงไป
อื ม ค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับใครที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะเกินไปก็ไปทำปฏิกิริยากับฮอร์โมนที่มีอยู่แล้วในร่างกาย
ค่ะกับตัวเอนไซม์เนี่ยนะคะ
ทำให้เกิดสารตัว DHT ขึ้นมาแล้วก็ทำให้รากผมฝ่อไม่เจริญเติบโตแล้วก็หลุดร่วงไปในที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วปัญหาต่อมาล่ะคะคืออะไรสาเหตุต่อมา
ค่ะ สาเหตุต่อมาเนี่ยอันนี้จะเกิดกับคุณผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะก็คือเกิดจากการที่เราใช้สารเคมีอันตรายเนี่ยไปกระทำกับเส้นผมเราก็คือการที่เราไปดัดผมนะคะทำสีผมยืดผมย้อมผมเราต้องเลือกใช้สารผมเหล่านี้เนี่ยสารที่ปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสารเคมีเหล่านี้ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยก็จะไปทำให้รากผมเราเนี่ยไม่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ย้อมผมยืดผม ค่ะ ค่ะ อื
นะคะ
มค่ะ
สาเหตุถัดมาก็คือเรื่องเกิดจากการที่สภาวะการขาดสารอาหารที่จำเป็นกับการต่อร่างกายเรา
ค่ะ
เราอาจจะบางสภาวะเราจะทานอาหารไม่ครบ5หมู่นะคะทำให้เนี่ยสารอาหารไม่ครบรากผมเราก็ต้องการอาหารเหมือนกันก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นผลทำให้รากผมเราไม่แข็งแรง
ไม่มีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงผมของเรา
ใช่ค่ะนะคะอีกสาเหตุหนึ่งนะก็คือเกิดจากสภาวะแวดล้อมนะคะเพราะว่าเราการที่เรามีชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ยซึ่งก็มีมลภาวะอย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนฝุ่นละอองควันรถ
ทั้ง ค่ะทั้งมาจากควันรถเนี่ยนะคะ
สารพัดนะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็ควันพิษต่างๆที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมนะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวที่ทำให้เนี่ย รากผมเราเนี่ย มีปัญหาแล้วก็ทำให้เราอาจจะคันศีรษะอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเส้นผมเราอ่อนแอ
อืม อืมค่ะ
นะคะ
อ๋อค่ะ
บางครั้งเนี่ยสาเหตุอีกอันหนึ่งก็คือมาจากที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีโรคเป็นโรคบางชนิดที่ทำให้ผมเราร่วงไปอย่างเช่น
อ๋อคืออาการป่วยอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ค่ะอย่างเช่นการที่เป็นโรคไทฟอยด์บางกรณีที่การไปฉายแสงในการรักษามะเร็งนะคะก็จะทำให้
อืม ค่ะ อืม
ผมร่วงไปด้วย
อ๋อเกิดเอฟเฟกต์เกิดผลข้างเคียงตามมา
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะนะคะ
อืม
และสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวที่เกิดจากตัวเราเองเนี่ยแหละก็คือเกิดจากความเครียดนะคะ
ค่ะ โอ้ความเครียดเป็นปัญหาใกล้ตัวของคนยุคนี้เลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ความเครียดเนี่ยทำยังไงก็คือเจ้าความเครียดเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเสียสมดุล
ค่ะ
ก็ สารอาหารที่ไปเลี้ยงเส้นผมรากผมเราหรือว่า เลือดที่ไปเลี้ยงรากเส้นผมเราเนี่ยก็ไม่พอก็เลยทำให้
อืม
รากผมเราอ่อนแอแล้วก็หลุดร่วงไป นะ
โอ
แต่ก็เป็น้ภาวะที่
ค่ะ
ชั่วคราวที่เราสามารถที่จะเยียวยากลับมาได้
อ๋อแก้ไขได้
แก้ไขได้ค่ะ
โหคุณผู้ชมคะได้ทราบถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาผมร่วงผมบางจนกระทั่งศีรษะล้านในที่สุดมีมากมายหลากหลายสาเหตุเลยทั้งกรรมพันธุ์
ค่ะ
ได้รับสารเคมี
ค่ะ
เครียด
เครียด
โรคประจำตัวสภาวะแวดล้อม
สภาวะแวดล้อม ค่ะ
เยอะแยะหลากหลายสาเหตุถึงทีนี้แล้วว่าคุณผู้ชมคงอยากทราบ ทางออก ของการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วสำหรับท่านที่อยู่ในสภาวะศีรษะล้านจะมีทางออกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะคงต้องไปดูค่ะว่าสาเหตุที่เป็นเนี่ยนะเกิดจากสาเหตุอะไร